สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจอง เป็นคำที่ผสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ต้องมีสระและมาตราตัวสะกดเหมือนกันนะคะ คำคล้องจองอาจมีหนึ่งพยางค์หรือสองพยางค์ก็ได้ คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะคะ ต่อไปมาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ วันนี้คุณหมูจะยกตัวอย่าง ให้ดูคำว่าปู คล้องจองกับคำว่าหมู เพราะใช้สระอูเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำที่สองคือคำว่าไก่ คล้องจองกับคำว่าไข่ เพราะใช้สระไอไม้มะลายเหมือนกันนะคะ คำต่อไป คือคำว่ากบ คล้องจองกับคำว่าลบ เพราะใช้สระโอเหมือนกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบเหมือนกันนะคะ คำต่อไป คือคำว่าเป็ด คล้องจองกับคำว่าเห็ด เพราะใช้ สระเอะเหมือนกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเหมือนกันนะคะ คำต่อไป คำคล้องจองสองพยางค์ ผมจะยกตัวอย่าง เช่นคำว่าอ่านเขียน คล้องจองกับคำว่าเรียนรู้ คำว่าเขียนกับคำว่าเรียนคล้องจองกัน เพราะใช้สระเอียเหมือนกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลเหมือนกันนะคะ คำต่อไป คือคำว่าช้างใหญ่กับคำว่าในป่า คำว่าใหญ่คล้องจองกับคำว่าใน เพราะใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันนะคะ คำต่อไปคำว่าอาหาร กับคำว่าหวานคาว คำว่าหารกับคำว่าหวาน คล้องจองกันเพราะใช้สระอาเหมือนกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่านับเลข กับคำว่าเอกโท คำว่าเลขกับคำว่าเอกคล้องจองกันเพราะใช้สระเอเหมือนกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบเหมือนกันนะคะ ต่อไปคำว่ายิ่งใหญ่ กับคำว่าใกล้ตัว คำว่าใหญ่กับคำว่าใกล้ คล้องจองกัน เพราะใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันนะคะ คำต่อไปคำว่ายินดีกับคำว่าปรีดา คำว่าดีกับคำว่าปรีคล้องจองกันเพราะใช้สระอีเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้คำคล้องจองก็จบเท่านี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนอย่าลืม ทบทวน เนื้อหาและทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้นะคะ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย